สวัสดีครับ ทุกท่าน <coughs> ก็มาดูแนวทางล่างคู่เดียวนะครับเป็นแนวทาง นะครับ กับสูตรใหม่นะครับเป็นคู่เดียวให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับสูตรใหม่ นะครับเป็นสูตรใหม่ นะครับ ให้ สมาชิก ได้ นะครับได้รับชมกันเป็นแนวทางนะครับครับ เลขเด็ดต่อ สำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรตัวเดียว นะครับคู่เดียวล่างนะ สถิติ5งวดติดนะครับเอามาให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมเป็นแนวทางนะครับไปซื้อเรื่องหาสาระกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการทดสอบสถิติย้อนหลังนะครับผลออกรางวัลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทางช่องก็ไม่สนับสนุนหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับรับชม เดี๋ยวมาดู สถิติกันนะครับ งวดแรกนะครับหลัก10ตัวเดียวฮะหลักหน่วยก็เป็นสูตรตัวเดียวครับจับคู่ชุดได้ตัวเดียวคู่เดียวนะครับหลัก10คำนวณได้2หลักหน่วยคำนวณได้ไม่ใช่โทษที หลัก10คำนวณได้4หลักหน่วยคำนวณได้2ผลได้4 2จับชุดคู่ชุดเดียวนะครับก็ นะครับหลัก10 4หลักหน่วย2นะครับมาตามนี้เลยฮะ ถัดมานะครับ ถัดมา หลัก10คำนวณได้3หลักหน่วยคำนวณได้1ฮะจับคู่ชุดได้3 1คู่เดียวฮะผลที่ได้ก็3 1นะครับ นะครับเป็นงวดที่2นะ งวดที่3ครับหลัก10คำนวณได้8หลักหน่วยคำนวณได้9จับชุดคู่เป็น8 9คู่เดียวฮะผลที่ได้8 9ก็ เป็นงวดที่3ถัดมาในงวดที่4นะครับหลัก10คำนวณได้2หลักหน่วยคำนวณได้1จับชุดคู่ได้2 1ผลที่ได้2 1คู่เดียวครับ ก็ตามที่คำนวณนะครับเป็นสูตร คู่เดียวนะฮะ ถัดมางวดล่าสุดที่คำนวณได้นะครับ หลัก 10 ได้ 4 หลักหน่วยได้ 6 จับชุดคู่เป็น 4 6 คู่เดียวนะครับ หลัก 10 ก็เข้าที่เลข 4 นะครับผลวัน 4 6 เนาะ หลักหน่วยเข้าเลข 6 ก็ได้คู่เดียวตามนี้ครับ เป็นงวดที่ 5 นะครับ นะครับ 5 งวดด้วยกัน มาดูในงวดล่าสุดที่ได้นะครับ หลัก 10 คำนวณได้เลข 6 หลักหน่วยคำนวณได้เลข 8 นะครับ จับชุดคู่ 6 8 นะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันในวันที่ 16 8 67 นะครับ 68 คู่เดียวตรงๆนะครับ ไปดูสูตรการคำนวณนะครับ สูตรการคำนวณ ในสูตรหลัก 10 นะครับนะก็จะใช้รางวัลที่ 1 มาตั้งก็คือ 4 0 7 0 4 1 0 7 0 3 ตัวหมุนครั้งที่ 4 สูตรหลักหน่วยนะครับรางวัลที่ 1 มาตั้ง 0 4 7 0 4 1 นะครับ มาดูสูตรแรกกันนะครับ สูตรหลัก 10 และสูตรหลักหน่วย สูตรหลัก 10 นะครับ ใช้หลักหมื่น 2 ครั้งนะครับ หลักหน่วยบน 2 ครั้ง แล้วก็หลักร้อยหมุนครั้งที่ 4 1 ครั้งนะครับ บวก 4 คงที่นะครับ 0 ไปบวก 0 ได้ 0 0 ไปบวก 1 1 บวก 1 เป็น 2 นะครับ 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 0 ก็ได้ 2 2 ไปบวก 4 เป็น 6 ได้ 6 นะครับ ในสูตรหลัก 10 สูตรหลักหน่วยนะครับวิธีทำหลักหมื่น 1 ครั้งนะครับ หลักร้อยบวกกัน 4 ครั้ง บวก 8 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ0บวก0ได้ 0 0บวก8ได้ 8 ได้ 8 นะครับนั้นงวดนี้ชุดเดียวครับ 68 ตามที่ได้คำนวณไว้ให้ตามนี้นะชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็มองผ่านๆนะครับ กับสูตรคำนวณล่างคู่เดียวตามนี้ครับ